เป็น4 3 บวก 3นั้น มีผลลัพธ์เป็น6
แล้ว4 บวก 4รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
อ้าว4บวก 4 รวมกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย
ก็เก็บ 4 ไว้ในใจ แล้วนับต่อไปอีก4 4แล้วก็5 6 7 8ได้ 8
โอเคไหมพร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยังคะ
แล้ว5 บวก 5รู้ไหม
อ้าวคำชี้แจงนะคะบอกว่าให้นักเรียนแสดง
รู้ไม่ได้เท่าไหร
ก็เก็บ 5ไว้ใน
วิธีทำ และหาผลบวกต่อไปนี้
ใจแล้วนับต่อไปอีก 5 5แล้วก็6
โดยทำลงในสมุด
7 8 9 10ได้10
แล้ว6 บวก 6รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
ก็เก็บ6ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก6 6แล้วก็7 8 9 10 11 12ได้
อ้าวข้อที่1มาแล้วค่ะลูกข้อที่1นะคะ ข้อที่1เป็นการหาผลบวกจำนวนกี่จำนวนเอ่ย3จำนวนค่ะโดยมี2จำนวนนั้นจะอยู่ในวงเล็บนะคะข้อที่1ข้อที่1ให้เขียนโจทย์นะคะคุณครูกำหนดโจทย์ข้อนี้ให้เด็กๆเขียนโจทย์ข้อนี้ลงไปในสมุดค่ะ โจทย์ข้อนี้ก็คือในวงเล็บ2บวกด้วย3บวกด้วย4เท่ากับเท่าไหร่เอาให้เขียนลงไปในสมุดค่ะ ให้เขียนตามคุณครูนะคะเป็นการหาผลบวกจำนวน3จำนวนค่ะ โดยที่มี2จำนวนนั้นจะอยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ให้เขียนวงเล็บด้วยลูกให้เขียนวงเล็บด้วย เป็นการนำเสนอการหาผลบวกนะคะเราสามารถหาผลบวกได้หลายๆวิธีค่ะ เอาลองดูนะคะลองดูค่ะ
2
แล้ว7 บวก 7รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
ก็เก็บ7ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก7 7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14ได้14
แล้ว8 บวก 8รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
ก็เก็บ8ไว้ใน
บรรทัดแรกเขียนโจทย์ลงไปนะคะ
ใจแล้วนับต่อไปอีก8
อ้าวเขียนโจทย์เสร็จหรือยังเอ่ย ต้องเขียนวงเล็บด้วยต้องเขียนวงเล็บด้วย ให้เขียนวงเล็บด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการหาผลบวกจำนวน3จำนวนค่ะเห็นไหมโดยมี2จำนวนอยู่ในวงเล็บอาจจะเป็นวงเล็บคู่หน้าหรือวงเล็บคู่หลังก็ได้ เสร็จหรือยังเอ่ยเขียนเสร็จหรือยังลูก ในวงเล็บเขียนให้สวยนะคะเว้นช่องให้สวยงาม ต่อไปค่ะบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองนะ เขียนพร้อมๆกันคิดพร้อมๆกันนะคะ วิธีทำค่ะอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะลูกอยู่ในบรรทัดที่สอง อยู่ในบรรทัดที่สองวออีวิทออีทีทออัมทำก็จะอยู่ในบรรทัดที่สองนะคะ เป็นการแสดงวิธีทำเห็นไหมคะ เราสามารถนำเลขโดดเอาเลือกมานะคะกี่ตัวก็ได้2ตัว3ตัว4ตัวนะคะแล้วเราก็หาผลบวก จำนวนที่เรากำหนดขึ้นมาได้ไม่ยากเลย พร้อมค่ะพร้อมบรรทัดที่สองค่ะนักเรียนปลายทางวังไกลกังวลนะคะ เอาให้เวลา ไหนใครเสร็จแล้วขอมือด้วยลูกน้องข้าวสวยค่ะ ข้าวหอมไปถึงไหนแล้วคะลูก ข้าวเจ้าไปถึงไหนแล้วข้าวปุ้นล่ะข้าวปุ้นบอกว่าสบายมากนะคะ บรรทัดต่อไป จะอยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่ลูก ที่สามนะคะอยู่ในบรรทัดที่สามค่ะ บรรทัดที่สามอ้าวให้เด็กๆทำไมลูก บรรทัดที่สามค่ะเขียน จำนวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดก็คือในวงเล็บ2บวกด้วย3บวกด้วย4เห็นไหมคะค่อยๆทำนะคะทีละขั้นทีละตอนไม่ต้องรีบ เขียนให้สวย บางไกลกังวลเขียนให้สวยนะคะป.1/3 ค่ะป.1/3 ลูกศิษย์คุณครูอาพรคุณครูรัชนีพรนะคะ เขียนให้สวยเลยน้องเนยเขียนให้สวยเลยนะคะ พรภาวีก็เช่นเดียวกันทำงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะนิติศาสตร์นิติศาสตร์
8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้16
ได้ไหมลูกทำได้เปล่าคะ
แล้ว 9 บวก9รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
เว้นช่องไฟให้สวยงามนะเว้นช่องไฟในสมุดให้สวยงาม
ก็เก็บเก้าไว้ใน ใจแล้วนับต่อไปอีกเก้า เก้าแล้วก็10 11 12 13 14 15 16 17 18ได้ 18
เก่งมากค่ะแล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่อ
10 บวก10รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
ก็เก็บ10ไว้ในใจ
ต่อไป
แล้วนับต่อไปอีก10 10แล้วก็
บับบับละบับบับละ
6
ดูนะคะ2จำนวนที่อยู่ในวงเล็บค่ะ2บวกด้วย3ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2บวก3เท่ากับ5เด็กๆก็ต้องเขียนเท่ากับ5ค่ะเห็นไหมคะ2จำนวนที่อยู่ในวงเล็บเด็กๆต้องฝึกนะคะหาผลบวกซะก่อนนั่นก็คือ2บวกด้วย3ผลบวกเท่ากับ5คำตอบ ได้เท่าไหร่คะข้อนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบได้เท่ากับ9ตอนนี้ยังตอบได้ไหมลูก ยังไม่ได้ค่ะต้องเอาไปบวกอีก1จำนวนเห็นไหมคะบวกจำนวนนี้เอาจำนวนนี้ไปกับเราด้วยนะคะนั่นก็คือบวกด้วย4เอาบวกด้วย4เอา4ไปด้วยค่ะเอา4ไปด้วย เดี๋ยวสอบตกนะคะเอา4ไปด้วย เอา4ไปด้วยค่ะ อ้าวข้อนี้ใครเสร็จแล้วคะ หนูผม ไอตัวเล็กเสร็จหรือยังตัวเล็กตีเสร็จยังตี ตีเสร็จแล้วตีเป็นเด็กดีแล้วนะคะอ้าว5บวกด้วย4ผลบวกได้เท่าไหร่เอ่ย ผลบวกได้เท่าไหร่ลูก5บวก4ผลบวกได้เท่ากับ9เด็กๆตอบเท่าไหร่ลูกข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่ลูกก็คือ9ให้เขียน9เป็นเลขไทยค่ะ เป็นการนำเสนอการหาผลบวกนะคะจำนวนนับ ที่เป็นหลักเดียวเป็นจำนวนที่มีหลักเดียว3จำนวน ตอบให้ตรงกับคำว่าวิธีทำเขียนต่อบอตอบนะคะ ตรงหรือไม่ตรงนะก็ได้นะคะขีดเส้น2เส้นใต้คำตอบค่ะ ข้ออื่นทำได้ไหมเนี่ยทำเองได้ไหมคะ ข้ออื่นทำเองได้ไหมคะ อ้าวชักไม่แน่ใจนะป.1 ชักไม่แน่ใจนะคะเขียนตามก็ยังผิดเลยถ้าทำเองจะได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าท้าทายเด็กๆใช่ไหมจริงๆแล้วเด็กๆทำได้นะคะ เอาละเอาละ
17 18 19 20ได้20เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บเอาไว้ในใจ
ได้ไหมคะโรงเรียนบ้านทุ่งคาค่ะบ้านทุ่งคาจังหวัดกระบี่นะคะ
และบวกขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไร
บ้านหนองเขียดค่ะ
ต้องฝึกเก็บไว้ในใจ
บ้านหนองเขียด บ้านหนองเขียด
ไว้ในใจ บวกขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไร ต้องฝึกเก็บไว้ในใจ
บ้านทุ่งแพมค่ะบ้านทุ่งแพ
แล้วก็นับต่อไป
ม
แค่นี้แหละวิธีบวก
เป็นยังไงคะวิธีบวกยากไหม ไหนใครเสร็จแล้วลูกทำงานข้อนี้เสร็จแล้ว ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นขั้นด้วย1ข้อใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นขั้นด้วย1ข้อนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ทำเองได้หรือเปล่า ทำเองได้ไหม ลองทำเองนะคะคุณครูยังไม่แสดงวิธีทำนะคะให้เด็กๆลองแสดงวิธีทำด้วยตนเองค่ะในข้อที่2ค่ะ3บวกด้วย4เห็นไหมคะจะอยู่ในวงเล็บคู่หน้า บวกด้วย5ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เป็นการแสดงแนวคิดเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ โดยที่มี2จำนวนนั้น จะอยู่ในวงเล็บก่อนเห็นไหมคะเด็กๆสังเกตวงเล็บนี้ก็จะอยู่คู่หน้านะคะ เอาให้เวลาคนไหนทำได้เดี๋ยวมีรางวัลให้ ลองทำเองก่อนนะคะลองทำเอง น้องข้าวสวยลองทำเองค่ะน้องข้าวสวยลองดูค่ะ น้องตะวันน้องตะวันเบาเสียงนิดหนึ่งนะน้องตะวัน น้องตะวันกับน้องตีนะคะต้องแยกกันนั่งแล้ว
เก็บไว้
ใช่ไหม
เก็บไว้เก็บเอาไว้ในใจ
ชื่ออูอูนี่แหละอูนี่แหละคุยเก่งอูเนี่ย
บวก เพิ่มขึ้นเท่าไร ต้องฝึกเก็บไว้ในใจ
น้องตะวันกับน้องอูนะคะน้องตะวันกับน้องอู
ลองดูสิเธอ
ตอนนี้กำลังสนทนากันนะคะ
1 บวก 1ก็ได้ 2 2บวก 2เป็น 4
ในเรื่องของอะไรเอ่ย อ๋อของการรวมตัวเลขเข้าด้วยกันไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุยนะ
3บวก 3 นั้น มีผลลัพธ์เป็น 6
เขาน่ารักดี
แล้ว4 บวก 4รู้ไหม
เสร็จแล้วยังทำเองค่ะทำเองเลย
ไม่ได้เท่าไหร
เดี๋ยวมีเฉลยตามตอนนี้ให้ทำเอง
ใจแล้วนับต่อไปอีก 4
ลองคิดเองทำเองลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะทำได้หรือเปล่าเอ่ย
4 แล้วก็ 5 6 7 8ได้8
แล้ว5 บวก 5รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร
บรรทัดต่อไป
เก็บ5 ไว้ในใจ
แสดงวิธีทำค่ะ
แล้วนับต่อไป
เด็กๆลองทำเองนะคะเด็กๆลองทำเองค่ะ
5 5 แล้วก็6 7 8 9 10ได้10
แล้ว6 บวก 6รู้ไหม รู้
เมื่อวานนี้ก็มีผลงานส่งมาทางไลน์นะคะส่งมาทางเฟซด้วยนะคะ จากโรงเรียนบ้านท่าปากแหว่งนะคะลูกศิษย์ของคุณครูสุวิมลเกยทองนะคะได้ส่งผลงานเข้ามานะคะเด็กๆโรงเรียนบ้านท่าปากแหว่งทำงานได้เรียบร้อยสวยงามการเขียนก็มีระเบียบวินัยในตนเองนะคะไม่มีรอยลบเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองยาปล้องก็เช่นเดียวกันนะคะลูกศิษย์ของคุณครูพลอยค่ะที่ได้นำเสนอผลงานเข้ามานะคะเด็กๆทำงานได้เรียบร้อยสวยงามเป็น เป็นยังไงคะเป็นที่น่า ภาคภูมิใจเห็นไหมคะถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็ต้องภูมิใจแหละนะคะที่ลูกศิษย์ของเราเป็นไงเอ่ย เขียนสวยทำงานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยถูกต้องด้วย
ได้เท่าไหร่
ก็เก็บหกไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกหก หกแล้วก็เจ็ด8 9 10 11 12ได้
คนไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกัน
และ7 บวก 7 รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร่
ทำให้เสร็จเลยหนึ่งข้อทำเองเลยค่ะทำเองเลย
ก็เก็บเจ็ดไว้ในใจ
ให้ทำเองให้ทำเอง
แล้วนับต่อไปอีกเจ็ด
ไม่ต้องรอให้คุณครูเฉลยนะคะทำเอง
เจ็ดแล้วก็8 9 10 11 12 13 14 ได้ 14
ป.1 คิดเองได้แล้วลูกคิดเองลองดูนะคะ
และ8บวก8รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร่
ก็เก็บแปดไว้ในใจ
เสร็จแล้วยังคะลูกเสร็จแล้วยังเอ่ย
แล้วนับต่อไปอีกแปด
น้องอะไรคะน้องข้าวสวยเหรอลูก
แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 ได้16
ขอดูน้องข้าวสวยนิดนึงค่ะ น้องข้าวสวยออกมาเลยลูก
แล้ว9บวก9รู้ไหม รู้ไม่ได้เท่าไหร่
ก็เก็บเก้า